นี่ค่อยๆกินจะรีบกินไปไหน
หนู
ค่อยๆกินก็ได้ลูกพีทแม่ยังมีอีกเยอะ
แม่เขาอีกคนเนี่ยนี่ทำกับข้าวเอาใจมันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ทีนี้มึงรู้หรือยังล่ะว่าใครเป็นลูกจริงใครเป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
ไร้สาระ
แม่ครับแต่จริงๆวันหลังแม่ไม่ต้องทำก็ได้นะลำบากแม่ผมซื้อเข้ามาดีกว่า
กินกันสามคนน่ะทำกินเองมันคุ้มกว่าเหลือก็กินมื้อหน้าได้อีก
ใช่อันนี้ของเมื่อเย็นเนี่ย
งั้นคราวหลังผมไม่เกรงใจนะแม่
เอาเลยลูก
มันไม่เคยเกรงใจอยู่แล้วแม่
อืม ชิ้นสุดท้าย
ไม่เป็นไรกูไม่กินอ่ะ
กูเห็นมันก้างเยอะไงกูเลยตักให้มึง
แม่ดูมันดี
อืม
ต้มมันดีกว่า
กูจะกิน
เฮ้ยจะแย่งกันมันจะมีตั้งหลายชิ้น
สีม่วงปะเนี่ยกล้วย แม่ซื้อกล้วยสีม่วงมาหรือเปล่า
กล้วยสีม่วง
แม่เขาจะรู้ได้ไงเรา
มันคืออะไร
แม่เอา
คือข้างในครับแม่
ทำไมกล้วยมันสีม่วงอ่ะ
ข้างในอ่ะแม่ถ้าเกิดเราโตมาหุ้ยสีม่วงแม่
มันเผือก
หุ้ยสีม่วงไม่ใช่เผือก
งั้นเอามานี้
ไอพีท ทำตัวให้มันเนียนๆหน่อยดิวะ
กูไม่เนียนยังไงวะ
ตักกับข้าวให้กันเพื่อนที่ไหนเขาทำกันวะ
ก็ไม่ใช่เพื่อนไง
ไอพีท
ไม่ดีเหรอ นี่ถ้าแม่มึงมาได้ยินนะ มึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบอกแม่ไงแม่จะได้รู้ไปเลย อ่าอ่าอ่าโอเค ไม่พูดไม่เล่นแบบนี้แล้วก็ได้ สัญญาสัญญา นี่ ต่อไปนี้ทำตัวเนียนๆเลย ทำเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็ได้อ่ะ อืม เป็นเพื่อนห่างๆก็ได้อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้ พอไหม หรือต้องห่างอีก
นู่นออกไปยืนหน้าบ้านไป
เฮ้ยไล่เหรอ
มานี่ช่วยล้างจานหน่อย
เฮ้ยไม่สนิทอย่าใช้
นายไงขี้ข้ามาล้างจาน
โอ้ยมึง
หืม อืม
อ้าย
เป็นหวัดเหรอ บอกแล้วว่าอย่าว่ายน้ำนาน
จามไม่เฉยไม่ได้เป็นหวัด
อืมปิดปากด้วย
มาแค่นี้รังเกียจเหรอ
ไม่รังเกียจ
กูจะจามให้ติดมือ
อืม